สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงประเด็น ต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับข้องกับว่าความคิดของปูตินเนี่ยทำไมได้รับความ เห็นชอบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในประเทศตะวันตกนะครับ ซึ่งเราจะไม่พูดในประเทศรัสเซียนะครับเพราะว่า ปูตินนั้น ได้รับ ความนิยมในรัสเซียนะครับ ประเด็นตรงนี้มันก็เกี่ยวข้องกับว่าความคิดของเขาอะ เวลาเขาแสดง หรือว่านำเสนอ ผ่านสุนทรพจน์ของเขาเนี่ยก็จะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมความเสมอภาค อำนาจอธิปไตยแล้วก็การรักษาผลประโยชน์ของชาติ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขาก็จะพยายาม พยายามเน้นในค่านิยมวัฒนธรรมดั้งเดิมคุณธรรมจริยธรรมของ ความดีงามของประเทศนะครับซึ่ง สาระสำคัญตรงนี้มันก็ ทำให้เข้าไปถึง จิตใจของคนหนุ่มสาวนะครับที่ พยายามดิ้นรนนะครับโดย คนหนุ่มสาวนั้นน่ะ นอกจากเขาปฏิบัติตามกฎตามกฎเกณฑ์ ของสังคมแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะไปจัดโครงสร้างระเบียบ ขึ้นมาด้วยนะครับ คือเขา คนหนุ่มสาวเนี่ย ก็เป็นแฟนคลับของปูตินโดยตรงนะครับ ถ้าที่ไปสำรวจมานะครับในยุโรปโดย คนหนุ่มสาวนั้นก็จะต้องการมีอำนาจเช่นกันนะครับ ประเด็นตรงนี้มันก็ไปเกี่ยวข้องกับว่าประเทศตะวันตกเนี่ย เป็นผู้ที่มีอำนาจในโลกแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นเป็นผู้นำ โดย สร้างกฎ ขึ้นมาตามกติกาที่ตัวเอง เห็นชอบนะครับ เพื่อประโยชน์ของตนเองดังนั้นในประเทศตะวันตกเนี่ย ก็จะพัฒนาค่าใช้จ่าย ของประเทศเนี่ยโดยไม่สนใจ ชะตากรรม ของประชาชนของตนเองนะครับอย่างที่เราเห็นกันปัญหาในเรื่องของค่า ไฟฟ้าค่าอาหารค่าสาธารณูปโภคอะไรต่างๆที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ การพัฒนาเสรีภาพในระดับต่ำเนี่ยมันก็ปรากฏขึ้นในประเทศตะวันตกแล้วก็จิตวิญญาณของเยาวชน ในตะวันตกนั้นก็เริ่มแสดง เรื่องศีลธรรม ด้วยด้วยพัฒนาทางจิตวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของ สิ่งที่ปูตินพยายามพูดมาคือกลุ่ม แอล จี บี ที นะครับแล้วก็เป็นความเสื่อมโทรม ของผู้ชายนะครับ โดยค่านิยมดังกล่าวนั้นก็สำแดงเป็น เป็นความความเป็นปัจเจกในทางที่ผิดนะครับแล้วก็ลุกล้ำไป ในเรื่องของรากฐานของครอบครัวโดยอนุญาตให้ มีการแต่งงานกับคนเพศเดียวกัน แล้วก็สร้างโรงเรียนอนุบาลเฉพาะทางสำหรับเด็กที่เป็นเกย์และก็เลสเบี้ยนนะครับดังนั้นเนี่ย การรื้อถอน สิ่งเหล่านี้ ไปอย่างช้าๆเนี่ยก็ทำให้ตะวันตกนั้นเริ่มเสื่อมโทรมแน่นอนว่า สิ่งนี้ไม่สามารถทำให้ประชาชนในประเทศอื่นนั้นพอใจได้นะครับซึ่งปูตินเขามีแนวคิดตรงกันข้ามนะก็คือ ต่อต้านกลุ่ม แอล จี บี ที โดยตรงนะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับ การยอมรับ คน การแต่งงานกับคนเพศเดียวกันเป็นสถาบันครอบครัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเทศตะวันตกเนี่ย ก็ ไปสู่จุดที่พูดง่ายๆว่า คือลืมวิธีการต่อสู้ ในช่วงหลายปีนะครับที่ได้รับอาหารที่ดี หรือว่า หรือว่าไม่ได้ตระหนักถึง ถึงว่าการความร่ำรวยของตัวเองที่ ที่ผ่านมานั้นน่ะมัน มันมาจากการ ที่ตะวันตกนั้นนะมีค่านิยมของการ ปล้นประเทศอื่นนะครับในเรื่องของการ การกำหนดราคาสินค้าให้ต่ำหรือไม่ก็การใช้แรงงานราคาถูกนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นก็ทำให้ตะวันตกนั้นสามารถที่จะสะสม การเงินแล้วก็มีผลได้ง่าย ในความเป็นอยู่นะครับแต่ว่า ในปัจจุบันนั้นน่ะ เจ้าที่และนักการเมืองของยุโรปเกือบทั้งหมดนะ ก็เห็น เห็นด้วยนะครับว่า กลุ่ม กลุ่มคนหนุ่มสาวเนี่ย สิ่งที่เจ้าที่และการเมืองยุโรปทำนั้นนะไม่สามารถที่จะตอบคำถาม เพื่อผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ผลประโยชน์ ในส่วนนี้ มัน มันมันเป็นประโยชน์ที่ ที่ คนหนุ่มสาวนะต้องการที่จะเห็นชีวิตของตัวเอง ดีขึ้นยังไงซึ่งทางรัสเซียนั้นก็ พยายามเสนอ ระเบียบระเบียบที่เป็นธรรมแทนระเบียบแบบตะวันตกนะครับ โดยระเบียบที่เป็นธรรมนั้นน่ะมันก็เป็นความคิดของปูติน ส่วนหนึ่งที่ทำให้ รัสเซียนั้นกลายเป็นผู้มีอำนาจ ต่อ จิตวิญญาณของเยาวชนนะครับสร้างระเบียบที่เท่าเทียมกันและก็ความยุติธรรมซึ่งเป็นซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างใหม่สำหรับการจัดระเบียบโลกนะครับสิ่งนี้เห็นได้จากว่า ผู้นำของประเทศตะวันตกนั้นกำลังเห็น กำลัง กลัวกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียอำนาจและก็ความสามารถในการควบคุมโลกนะครับเพราะว่า เขาไม่ชอบสิ่งดังกล่าวนะครับโดยพยายามต่อต้านรัสเซีย และก็แสดงเห็นว่า รัสเซียนั้นน่ะสามารถที่จะโจมตีศัตรูด้วยอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย รัสเซียก็ยังไม่เคย อะไรอะดำเนินการดังกล่าวออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่า ในณปัจจุบันนี้ ระบบประชาธิปไตยทั่วโลกเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้ผู้คนนั้นเนี่ยมีความศรัทธาและเชื่อมั่นว่าเป็นระบบที่สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับความเป็นอยู่ของผู้คนด้านอาหารและก็พลังงานนะครับโดยเฉพาะในสภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถเขียนมาได้ในช่องนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์และช่วยแชร์กันด้วยขอบคุณครับ
I've been flying from town to